สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองฝ่าย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะวันนี้ผมก็มาถ่ายบรรยากาศครับผมวันแห่เทียนเข้าพรรษาอยู่ที่วัดบ้านกุดเรือคำตอนนี้ก็ จุดรวมพลอยู่ที่โรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคารเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศ FC ดูนะครับเนาะ เน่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 โอ้โห นี่นี่ครับคือบรรยากาศวันนี้เนาะ คนโอ้เยอะมากๆนะครับเนาะวันนี้ FC ครับไปเดี๋ยวผมจะพา FC เดินถ่ายบรรยากาศให้ FC ดูนะครับเนาะ นี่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 ครับ FC ครับคุณอ่ะ โอ้มีแต่คนสวยๆครับ FC ครับเดี๋ยวผมพา FC ไปเดินดูบรรยากาศอยู่ตอนนี้เนาะ กำลังจุดรวมพลอยู่ที่ โรงเรียนกุดคำพิทยาคารเนาะวันนี้ก็โอ้โหอันนี้ก็บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับเนาะป้า ห้วยน้ำเที่ยงก็มาแล้วนะครับเนาะFC ที่ยังไม่กดติดตามช่องเสี่ยบอยหมูสดก็กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศวันนี้ให้ FC ดูนะครับปอ อ่ะเดี๋ยวเดินดูครับบรรยากาศณตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนกุดคำพิทยาคาร โอ้แต่ก่อนก็จะเป็นน้อง iPhone น้องโฟกัส ที่มาดั้งรถแบบนี้เนาะอันนี้ก็น้องโฟกัสก็ เลื่อน ชั้นแล้วทีนี้นะก็ไม่ได้มานั่งรถอนุบาลแล้วเนาะ <laughs> แต่ก่อนก็นั่งรถคันนี้แหละน้อง iPhone น้องโฟกัสเนาะนี่ครับก็คือบรรยากาศตอนนี้เนาะครับเนาะกำลังจุดรวมพลอยู่ตอนนี้นะอยู่ที่โรงเรียนกุดคำพิทยาคารนะครับเนาะโอ้โห เข้าพรรษาจริงๆก็ วันที่1เนาะวันนี้ก็วันที่26กรกฎาคมก็ จัดก่อนเนาะจัดก่อน นี่ครับก็บรรยากาศณตอนนี้ครับ FC ครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะพา FC ไปเดินดู จำปาดงเนาะจำปาดงเหนือแล้วก็จำปาดง ใต้เนาะแล้วก็ห้วยน้ำเที่ยงป่ะเดี๋ยวผมจะ FC ไปเดินดูครับตอนนี้เนาะ โอ้ นี่ก็คือบรรยากาศณตอนนี้เนาะอยู่ที่โรงเรียนกุดคำเนาะเดี๋ยวผมจะพา FC ไปเดินดู สาวงามบ้านจำปาดงเนาะ ก็เคยไปรำอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชเดี๋ยวผมจะพา FC ไปเดินดูข้างหลังยาวมากๆครับขบวนนี่ นี่ครับก็ เดี๋ยวนี้กำลังจุดรวมพลอยู่ครับตอนนี้นะยังขบวนยังไม่เริ่มตอนนี้เนาะอันนี้ก็เป็นแม่บ้านของช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะ ก็อยู่ที่บ้านกุดคำนี่ครับนี่นี่ เดี๋ยวผมพา FC เดินดูครับ นี่บรรยากาศตอนนี้เนาะ โอ้เทียนสีบอลละลายหมดเนาะ <laughs> มีแต่คนงามๆคนสวยๆนะครับเนาะ มีแต่คนสวยๆเนาะ นี่ สาวบ้านกุดคำเนาะวันนี้แม่บ้านของผมก็ได้มาเป็นนางเทียนเนาะ FC ก็สวัสดีไปยัง FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับเนาะสวัสดีก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศอเมริกานะครับเนาะเยอรมันนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเด้อวันนี้ที่กดติดตามรับชมช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับแม่เพชรสมรชัยพรเด้อนี่เด้ออันนี้เด้อลูกสาวอีแม่นี่คือมานางเป็นนางเทียนเด้อมื้อนี้เด้อ อยู่อเมริกาก็ได้เอาให้กำลังใจลูกหลานเด้อเด้ออีแม่เพชรสมรชัยพรนะครับเด้ออะไรครับ บอ <laughs> เดี๋ยวครับเนาะโอ้ นี่ก็ฝากเข้าไปกดติดตามช่องพี่เพชรสมรทีวีด้วยนะครับเนาะที่อยู่อเมริกาครับผมก็ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งเนาะครับผมนี่ก็บรรยากาศตอนนี้เนาะอยู่ที่โรงเรียนกุดคำพิทยาคารป่ะเดี๋ยวพา FC ไปเดินดูสาวงามบ้านจำปาดงเนาะขบวนจำปาดงจะอยู่ข้างหลังตอนนี้เนาะเดี๋ยวพาไปเดินดูข้างหลังครับจำปาดงครับ นี่โอ้บ้านห้วยน้ำเที่ยงก็มาครับ FC ครับห้วยน้ำเที่ยง <laughs> นี่ครับห้วยน้ำเที่ยงป๊าด ห้วยน้ำเที่ยงบ่มีฟ้อนรำบ่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้มีขบวนฟ้อนรำด้วยเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มีฟ้อนรำด้วยเนาะขาดไม่ได้ จำปาดงห้วยน้ำเที่ยงจะต้องมีรำครับ FC ครับนี่โอ้โห ขาดไม่ได้เดี๋ยวผมพาไปเดินดูบ้านจำปาดงครับ FC ป่ะโอ้เห็นผู้ใหญ่บ้านเหมานะครับ FC ครับ นี่ เดี๋ยวผมพา FC เดินดูครับตัวนี้เดี๋ยว จำปาดงครับเอ้านางรำก็อยู่ตรงนี้หยุดชะงักกันเลยโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ FC เนาะ นี่ครับวันนี้ก็จำปาดงก็มีเทียนเนาะโอ้มาแห่เทียนนำกันครับจำปาดงวันนี้นะกูดาโอ้เทียนสิบละลายบ่เนาะก็ถือแดดครับ <laughs> เดี๋ยวมาเดินดูอยู่ตรงนี้ก็นางรำนะครับเนาะป้ามีแต่ผู้สวยๆนะครับเนาะอันนี้ก็นางรำจำปาดงก็มาร่วม ขบวนแห่เทียนอยู่ที่วัดกุดคำเนาะอันนี้จะมาร่วมแห่เฉยๆแล้วก็แยกย้ายไปที่วัดจำปาดงบ่ครับนี่ หรือจังไหนนี่ แห่เสร็จก็กลับจำปาดงเนาะ
แห่เสร็จแล้วก็ฟ้อนโชว์ที่วัดแล้วก็กลับจำปาดง
โอ้ฟ้อนโชว์ที่วัดกุลคำนี่บอก
ค่ะ
โอ้โห กุล นี่ครับก็บรรยากาศอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูนี่ผมเห็นแล้วใครอยู่ตรงนี้เนาะนี่ เอ้าหน้าตาคุ้นๆมองอยู่ข้างหลังใส่หมวก เป็นใครนี่เดี๋ยว FC มาดูหันหลังมาหน่อยครับใครนี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ อันนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านเหมาจำปาดงก็มาร่วมในการแห่เทียนเข้าพรรษาวันนี้เนาะเป็นยังไงบ้างครับมาวันนี้นะเนาะนี่
อ๋อมื้อนี้เต็ม steam เลย
บ่
จัดนางรำ
<laughs> เตรียมสติงเอ้าเขา
เทียน
พรรษาอีหลีคือวันที่1หมดนะครับที่จังไดนี่
อัน หลังจากวันที่26ไปโรงเรียนก็บ่พร้อมแหน่เทศบาลก็บ่พร้อมแหน่ก็เราก็เลยเฮ็ดก่อน
โอ้เห็ดก่อนนะครับเนาะ
แต่ว่าแห่เทียนแล้วก็เอาไปถวายมื้อวันที่1
วันที่1เนาะอ๋อ
แห่เฮ็ดเป็นกิจกรรม
ครับเป็นกิจกรรมเนาะโอเคครับผมปาโตเอาคือบ่เห็นผู้ใหญ่เทิดเนาะนี่เนาะ
ครับ ผู้ใหญ่เทิด
ใช่
ผู้ใหญ่เทิดอยู่ทางไหนเนาะผู้ใหญ่เทิด
โอ้เดี๋ยวผมไปตามหาผู้ใหญ่เทิดก่อนทางนั้นนะ
อยู่ทางโน้นเดี๋ยวทางโน้น
อยู่ทางโน้นเนาะโอเคครับผมไปเดี๋ยวผมพา FC ไปเดินดูบรรยากาศอยู่ตรงนี้เนาะไปโอ้ก็มีรถแห่ด้วยนะครับเนาะโทนี่ซาวออดิโอเนาะครับเนาะ มโหรีอีสานเพิ่นว่าโอ้นี่ครับถัดจากได้รถแห่เนาะก็โทนี่เด้ออยู่นะปู่เนาะโอ้ยอ่ะนี่บรรยากาศอยู่ตอนนี้เนาะปู่เนาะโอ้คนเยอะแยะมากนะครับเนาะ นี่ ดีครับโอ้ มาฟ้อนรำบ่ครับวันนี้นะ
ค่ะมาฟ้อนรำ
มาฟ้อนรำ
เอาบุญค่ะ
มาเอาบุญมาในชุดสีเหลืองเนาะโอ้ครับผมไปนี่บรรยากาศเนาะอ่ะหาผู้ใหญ่เทิดครับหาผู้ใหญ่เทิดหาผู้ใหญ่เทิด เอาผู้ใหญ่เทิดอยู่ไหนมาอยู่ตรงนี้ผมเห็นหลบๆซ่อนๆอยู่ตรงนี้ครับ FC ครับ นี่ ไหนเนาะ นี่ป๊อดมาดูบรรยากาศเนาะฮะรถขบวนแห่บ้านไหนเนาะนี่เนาะโอ้จำปาดงครับ FC ครับจำปาดงสงสัยจะเป็น จำปาดงหมู่5เนาะโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ มาเจอแล้วมาเจอผู้ใหญ่เทิดตามหาเนาะ นี่ครับก็บรรยากาศอยู่ตรงนี้จำปาดงหมู่ไหนครับนี่
จำปาดงหมู่5
หมู่5เนาะหมู่5มีขบวนนางรำไหมครับวันนี้นะ
มีครับมี
โอ้มีนางรำด้วยเนาะ
แม่นสีเหลืองๆนี่ใช่
สีเหลืองๆนี่แม่นเบิดบ่ครับนี่
แม่นเบิดครับ
ปาติโถเอาของผู้ใหญ่เมาแล้วก็สีจะชุดสีอะไร
ใส่ชุด
โอ้สีขาวเนาะ สีขาว นี่ครับปา จำปาดงหมู่5ครับ FC ครับนู่นเทียนนี่ครับเนาะ แห่เทียนเนาะอันนี้ก็ป๊าเด็กๆเนาะอันนี้อ่ะป้ายผมพา FC ไปเดินดูอีกบรรยากาศอีกตรงหนึ่งครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่ตรงนี้นะโอ้ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆโรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคารเนาะหาอยู่ฝั่งขวามือของผมนี่เดี๋ยวผมพาจะให้ FC เดินไปดูบรรยากาศเนาะ ตรงนี้ป้า อาจจะมีขบวนดุริยางค์หรือเปล่าเนาะนี่เนาะ โอ้โห นี่ครับ อันนี้ก็ น้องๆนักเรียนเนาะครับเนาะกุดเรือคำพิทยาคารเนาะนี่ อ่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศอีกมุมหนึ่งเนาะฮะ กำลัง จัดเตรียมขบวนอยู่ตอนนี้เนาะอีกไม่ กี่นาทีเนาะก็ขบวนก็อาจจะ ทยอยออกไปแล้วก็นะครับเนาะ นะครับเตรียมตัวอยู่ตอนนี้เนาะอันนี้ก็ ผู้ใหญ่บ้านสามัคคีนะครับเนาะ บ้านสามัคคีครับบ้านห้องไร่โอ้ ขบวนแห่ห้องไร่นี่ยังไม่มาเนาะ ขบวนแห่บ้านห้องไร่ครับนี่ห้องไร่ห้องไร่ห้องไร่ยังไม่มาเอ้า นางเทียนห้องไร่มายังนางเทียนห้องไร่นี่ ผมได้ยินข่าวว่ารถแห่บ้านห้องไร่นี่อลังการงานสร้างนะนี่ <laughs> ใช้งบประมาณสูงมากบ้านห้องไร่นี่ผมได้ยินข่าวว่าแล้วผมก็เลยจะมาถ่ายให้ FC ดูตอนนี้นะ เดี๋ยวรอดูอีกสักครู่นะครับแล้วก็จะได้เห็นขบวนบ้านห้องไร่เนาะโอ้ขบวนบ้านไร่เนาะเดี๋ยวผมไปถ่าย FC ดูครับ นี่ ไหนบ้านไหนนะครับนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วบ้านไหนนี่ โอ้โห โรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคารเนาะ นี่เดี๋ยวผมพา FC ดูครับนี่ก็บรรยากาศอยู่ที่โรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคารนะครับเนาะ นี่โอ้โห ทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้เนาะ นี่ โอ้หลายบ้านหลายบ้าน ดูดาวโอ้ อ้าว นี่ครับก็บรรยากาศอยู่ตอนนี้เนาะ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะ รถเทียนแต่ละหมู่บ้านเนาะก็ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ นี่ครับ โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ FC อัปเดตดูเรื่อยๆนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวโปรดติดตาม EP ตอนต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ